ในบางสนาม คุณอาจพูดไปแล้วไม่มีใครตอบ คุณอาจเปล่งคลื่นออกไป แต่ไม่มีใครสะท้อนกลับ คุณอาจยืนอยู่อย่างชัดเจน แต่ไม่มีใครหันมามอง และคุณเริ่มสงสัยว่า ยังมีพลังอยู่ไหม หรือคลื่นของฉันอ่อนเกินไป หรือฉันควรพูดใหม่อีกครั้งให้ดังกว่าเดิม แต่ความจริงคือ บางสนามไม่ตอบกลับ เพราะมันยังรับอยู่ ยังกลั่นกรอง ยังตั้งรับ ยังพยายามเข้าใจในจังหวะของตัวมันเอง และพลังของคุณอาจไม่ได้ทำให้ใครต้องลุกขึ้นมาตอบทันที แต่มันกำลังเปลี่ยนบางอย่างภายในเงียบๆ ในจังหวะที่ลึกพอ และอาจช้าเกินกว่าที่คุณจะได้ยินเสียงตอบกลับทันที มันอาจไม่ใช่เพราะโลกไม่ฟังคุณ แต่มันคือเพราะสนามนั้นกำลังรับอยู่ ในบางช่วงเวลา สนามพลังของบางคน บางสถานที่ บางสถานการณ์ ไม่ได้พร้อมตอบกลับทันที แต่ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่คุณส่งออกไปไม่มีพลัง มันแค่กำลังถูกซึมซับ และในโลกของพลังงาน การเปล่งพลังที่แท้จริง ไม่ได้ต้องการเสียงตอบกลับเสมอไป วันที่ 71 สนามที่ไม่มีเสียงตอบกลับ ก็ยังเป็นสนามที่เปล่งพลังได้ นักรบผู้ยิ่งใหญ่ไม่วัดพลังของตนจากเสียงตอบกลับเสมอไป เพราะพลังที่แท้คือการเป็นคลื่นที่ยังคงเปล่งอยู่ต่อไป แม้ไม่มีใครพูดถึง แม้ไม่มีใครขอบคุณ แม้ไม่มีใครยืนยัน เพราะเขารู้ว่าการสื่อสารที่ลึกที่สุดในบางครั้ง ไม่ได้อยู่ในคำพูด แต่อยู่ในจังหวะพลังที่ปล่อยออกไปเรื่อยๆ อย่างแน่วแน่ แล้ววันหนึ่ง คลื่นนั้นจะเปลี่ยนบางสิ่งได้ แม้ไม่มีใครบอกคุณว่าคุณเปลี่ยนฉัน ลองดูตัวอย่างของสนามที่ไม่มีเสียงตอบกลับ แต่ยังเปล่งพลังได้ค่ะ คุณอาจจะพูดในที่ประชุมแล้วไม่มีใครตอบคุณเลย แต่หนึ่งในนั้นเปลี่ยนวิธีคิดเงียบๆ คุณส่งกำลังใจให้เพื่อนที่ไม่ตอบกลับ แต่วันหนึ่งเขาบอกว่า ขอบคุณที่อยู่ตรงนั้นเสมอ คุณสอนสิ่งที่ไม่มีใครแสดงว่าเข้าใจ แต่หลังจากนั้นมีคนลุกขึ้นทำในสิ่งที่คุณเคยพูดไว้ คุณพูดความจริงในห้องประชุม แล้วทุกคนเงียบ แต่พอจบ มีคนเดินมาบอกคุณว่าคำพูดของคุณกระทบใจของเขามาก คุณอาจยืนยันตัวตนในกลุ่มที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่1 เดือนผ่านไป มีคนในกลุ่มเริ่มขยับตามแนวทางของคุณ หรือคุณอาจจะเขียนโพสต์เงียบๆ ไม่มีไลค์เลย แต่วันหนึ่งมีคนทักมาว่า โพสต์นั้นเปลี่ยนชีวิตของเขาได้ ดูเทคนิค 3 เทคนิคกันค่ะ ของนักรบผู้ยืนยันพลัง แม้ไม่มีเสียงสะท้อนใดๆ เทคนิคที่ 1 ยืนยันคลื่นของคุณโดยไม่รอ feedback แนวทางของนักรบค่ะ สิ่งที่คุณพูด ทำ หรือยืนหยัด ต้องเปล่งออกมาเพราะมันคือพลังที่คุณเชื่อ ไม่ใช่เพราะรอคำยืนยัน สนามที่ใช่อาจเงียบก่อนตอบ คุณต้องรู้จักพลังของตัวเองให้มากพอที่จะไม่ยืมเสียงใครมายืนยัน ดูตัวอย่างนะคะ คุณไม่ลบโพสต์เพราะไม่มีคนไลค์ คุณไม่ถอนคำพูดเพราะคนเงียบ คุณยังอยู่ในพลังของตัวเอง แม้ไม่มีใครแสดงออกทันที คุณพูดถึงความรู้สึกของตัวเอง แม้คู่สนทนาของคุณจะเงียบก็ตามค่ะ เทคนิคที่ 2 อยู่ในสนามโดยไม่ลดพลังของตัวเอง แนวทางของนักรบ สนามเงียบไม่ได้แปลว่าคุณควรเบาลง จงรักษาความมั่นคงของพลังนั้นไว้ ให้สนามนั้นซึมซับพลังของคุณให้ได้เต็มที่ค่ะ พลังบางคลื่นต้องใช้เวลาในการเดินทาง อย่าเพิ่งตัดสินผลจากความเงียบแค่ชั่วคราว ตัวอย่างนะคะ คุณอาจจะจัดกิจกรรมครั้งแรกแล้วคนมาน้อย แต่คุณยังทำสิ่งนั้นให้เต็มที่ค่ะ คุณปล่อยไอเดียเงียบๆเข้าไปให้กับทีมงาน แล้วรอให้มันค่อยๆงอกงาม คุณเปลี่ยนวิธีการสื่อสาร แม้ไม่มีใครชม แต่มันเริ่มเบนพลังของทั้งห้องได้ค่ะ คุณยังนิ่ง ย้ำชัด แม้ยังไม่มีใครเข้าใจค่ะ เทคนิคที่ 3 ฟังพลังเงียบของตัวเองให้ชัดกว่าเสียงรอบข้าง แนวทางของนักรบ อย่ารอฟังแค่เสียงภายนอก เพราะพลังที่แท้เริ่มจากการได้ยินพลังภายในของตัวเองก่อน การตอบกลับที่แท้บางครั้งอาจมาในรูปแบบของการเปลี่ยนแววตา หรือเปลี่ยนบรรยากาศ หรือการเคลื่อนพลังที่ละเอียดกว่าคำพูด คุณอาจจะสังเกตว่าเพื่อนร่วมงานที่เคยต่อต้านเริ่มนิ่งลงเมื่อคุณพูด คุณรู้สึกถึงความนิ่งในห้องเมื่อคุณวางพลังอย่างชัด คุณเห็นใครบางคนเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กน้อยหลังได้ฟังคุณ คุณกลับมานั่งฟังใจหลังประชุมที่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ คุณเขียนไดอารี่ทบทวนไม่ใช่เพื่อระบาย แต่เพื่อฟังพลังของตน คุณนั่งนิ่งเพื่อยืนยันว่า พลังของฉันยังอยู่ตรงนี้ สรุปกันอีกครั้งค่ะสำหรับ 3 เทคนิค เทคนิคแรก ยืนยันพลังโดยไม่รอ feedback เพื่อไม่หวั่นไหวในสนามเงียบ รักษาความมั่นคงในสนามเงียบ เพื่อส่งพลังลึกให้สนามนั้นซึมซับ เทคนิคที่ 3 ฟังเสียงพลังในตัวเอง เพื่อยืนหยัดโดยไม่ต้องอธิบาย คุณไม่ได้อ่อนแอ เพียงเพราะไม่มีใครตอบ คุณไม่ได้ผิด เพียงเพราะไม่มีใครยกมือเห็นด้วย และพลังของคุณไม่ได้หายไป เพียงเพราะโลกยังไม่ขานรับ บางสนามต้องใช้เวลาในการสั่นสะเทือน บางคนต้องใช้เวลาในการกล้าเปิดใจเพื่อฟังคลื่นของคุณ และบางผลลัพธ์อาจเริ่มต้นจากพลังที่คุณส่งออกไป ตั้งแต่วันที่ห้องยังนิ่งเงียบสนิท บางครั้งคุณอาจไม่ได้ยินคำตอบ ไม่ได้เห็นผลตอบรับ ไม่ได้รับการยอมรับใดๆกลับคืนมาในทันที แต่นั้นไม่ได้แปลว่าพลังของคุณหายไป มันแค่กำลังซึมลึกลงในสนามของใครบางคน กำลังกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนเงียบๆที่เปลี่ยนบางอย่างอยู่ข้างใน ในโลกของพลังงาน คลื่นไม่ต้องถูกตอบกลับทันที บางคลื่นต้องใช้เวลา บางคลื่นสะเทือนลึกโดยไม่มีใครรู้ว่าเริ่มมาจากใคร และบางคลื่นจะทรงพลังที่สุด แม้ไม่มีใครเห็นมันเลย แล้วพบกันในวันที่ 72 คลื่นของคุณไม่จำเป็นต้องถูกเห็น เพื่อจะมีผลจริง เมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่าการเป็นผู้เปล่งพลังไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ถูกจดจำ แต่เป็นผู้ที่ปล่อยพลังแท้ ซึ่งเปลี่ยนสนามพลังของโลกได้จริง